สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น Plants Zombies Fusion นะคะ เป็นแบบที่วางวางตัวเดียวได้ทั้งแถบเลย เตรียมของก่อน เอาจริงสักตัว โอเค ครบแล้ว ทีนี้วางดวงอาทิตย์ก่อน เพราะมันเป็นพลังงาน แล้วก็วางตัวกำบังเอาไว้ แล้วก็วางปืนยิง ดวงอาทิตย์อัพสองหัวด้วย แล้วก็วางเห็ดม่วงมาช่วยกับเห็ดสะกดจิต วางหนามไปด้วยสองเลน วางอัพให้มันเป็นตัวน้ำแข็ง แล้วก็ตัวยิงสองหัว ไม่ใช่ดิ ตัวยิงสองครั้งด้านหลัง ด้านหลังตัวน้ำแข็ง โอเค ตรงนั้นก็เครื่องมัน ทีนี้วางตัวยิงสามหัวไปด้วย แล้ววอลนัทด้านตรงนั้นมันก็ผสมกับ เอ่อมันฝรั่งระเบิดไปแล้ว โอเค ตรงนั้นก็วางเป็นแบบหนามไฟลุกกับหนามพริก ตรงนั้นก็เป็นท่อนไม้ไปแล้ว โอเค ตรงนั้นไหวอยู่ อือฮึอ๋อไม่นะวอลนัทอึกตึกทนมาไหวแน่ไหวแน่ ทีมป้องกันเราดี วางวอลนัทด้วยสักตัว สักเทสักแถวหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ วางให้มันผสมกับ วางให้สามหัวมันผสมกับหนามอ่ะ ยิงทีเดียวได้สามเลนเลย โคตรคุ้ม ทีนี้วางผสมกับน้ำแข็งก่อน คูลดาว คูลดาวของตัวสะกดจิตยังไม่พร้อม ตรงนั้นวางอัปเกรดกับไฟไปด้วย จะได้แบบเก่งๆหน่อย ตรงนั้นมันโดนสะกดจิตกลับบ้านไปแล้วด้านล่างสุด ก็ ตรงนั้นวิ่งกลับบ้านไปแล้วนะ โอเค ทีนี้ก็ ตรงนั้นวางปิดเอาไว้ แล้วก็วางเป็นตัวน้ำแข็งแทน เพราะคูลดาวมันยังไม่ มันยังไม่ได้ทีอะ เพิ่งมาได้ตะกี้ วางไฟไว้ด้วยตรงนั้น มันจะได้แบบเก่งๆหน่อย ไอตัวนั้นมอง แล้วก็วางหนาม หนามหินไว้ด้วย ส่วนด้านบนสุดผสมกับไอตัว ไอตัวสามหัวแล้ว ทีนี้ตัวอ่านหนังสือพิมพ์ตัวนั้นไม่เป็นไรหรอก โอเค ตรง ตรงนั้นผสม ตรงที่มันเป็นตัวหนามไฟลุกมันผสมกับไฟมา ยังพอกินวอลนัทแล้วแบบร้อนเท้าไปด้วย วางพริกไว้ เอ้ยไม่ใช่ เออ วางพริกเอาไว้ผสมหนามด้านหน้า แล้วก็วางเชอรี่ผสมด้านหลังด้วย อืม โคตรไร้เทียมทาน แต่ซอมบี้ก็ไร้เทียมทานเหมือนกันนั่นแหละ ตรงนั้นวางให้เป็นทอนั้น แล้วก็วางพริกผสมไปด้วย ตอนนั้นมันปาหอกใส่ปลาไม่ทันแน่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  อืม โอ้เต็มเลยอะ แต่เราไหว เราไหว เราเก่ง <laughs> มี มีตัวเยอะขนาดนี้ จะไม่ไหวได้ยังไง อืม ตรงนั้นก็ไหว แต่ว่าเมื่อกี้วอลนัทหลุดอะ ต้องวางใหม่กับผสมกับตัวพี ไอ้ตรงนั้นมันวางพิษไม่ได้อะ เออ ตรงนั้นก็วางตัวยิงน้ำแข็งไว้ด้วยอะ จะไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่แล้ว ตรงนั้นไหวไหวไหว โอเค ทีนี้ไอ้ตัวนั้นมันจะพังแล้วไม่เป็นไรดูตรงอื่นก่อน เออวางหนามเอออันนั้นก็หนามตั้งแต่แรกแล้ว เว็บสุดท้ายแล้ว มันมาเยอะมากเลยอ่ะ จะไหวไหมตรงตรงนั้นก็วางพริกไม่ได้อีก โอ้ย ลำบากยากเย็นวางวางตัวผสมไปด้วย มันจะได้แบบตายไวๆ เย้ชนะแล้ว บ๊ายบาย